สีตกขนาดนี้ถามมาได้ยังไงว่ามีอะไรหรือเปล่าข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวจะวันนี้จะวันนู้นจะวันนั้นทำแต่ข้าวไข่เจียวเนี่ยฮะ
ทำไมแม่บ้านแม่ครัวถึงหน้าตาเหมือนน้องสะใภ้ฉันทุกคนเลย
พี่จะทำให้ไอขายหน้าใช่ไหมไอเป็นเมียพี่นะ
ทั้งแม่บ้านแม่ครัวก็คือเมียผมนั่นแหละครับ แม่บ้านแม่บ้าน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ถามมาได้ยังไงว่ามีอะไรหรือเปล่าเธอเห็นนี่ไหมเสื้อฉันอะสีตกขนาดเนี้ยแล้วเธอได้รีดผ้าบ้างหรือเปล่าทำไมมันยับเหมือนวัวเคี้ยวขนาดนี้ฮะนี่เธอรู้บ้างหรือเปล่าว่าการทำเสื้อสีตกอะมันยากกว่าการทำเสื้อให้มันดีๆอีกนะ
เดี๋ยวไอจัดการให้ใหม่นะคะ
จัดการให้เหรอนี่เธอทำงานบ้านภาษาอะไรอะไม่รู้แหละเดือนเนี้ยฉันจะหักเงินเดือนเธอทั้งเดือนเลย
หักเงินเดือนเหรอคะไม่นะคะอย่าหักไอเลยไอต้องผ่อนมือถือผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ไหนจะทองอีกนะคะอย่าหักเลยนะคะ
ถ้าผ่อนหนักขนาดเนี้ยฉันไม่หักก็ได้
จริงนะคะ
แต่อย่าดีใจไปล่ะ เพราะว่าฉันน่ะ จะให้เงินเดือนเธอเป็นเงินผ่อน เฮ้ย
โอ้ ให้เงินเดือนเป็นเงินผ่อนเหรอ
พี่ช็อป บัตรเครดิตเสริมที่พี่ให้ไอไว้รูดอ่ะมันไม่ผ่าน พี่จะทำให้ไอขายหน้าใช่ไหมไอเป็นเมียพี่นะ
นี่ น้องไอซ์ถ้าพี่ไม่ทำแบบเนี้ย พี่ก็หมดตัวสิน้องไอซ์เล่นซะรูดจนวงเงินเต็มทุกเดือนเลยอ่ะ โอ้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 น้องไอซ์จ้าน้องไอซ์จ๋า เอาแบบนี้ละกันเดี๋ยวพี่อ่ะจะปลดล็อกวงเงินบัตรเสริมให้นะ แต่มีคืนเนี้ยน้องไอซ์ต้องนวดให้พี่นะเพราะว่าพี่อ่ะเมื่อยมากๆเลย
นี่ไง ถ้าไอ้นวดให้พี่ แล้วบัตรยังไม่ผ่าน พี่เจอดีแน่
จ้าเอ้ยแม่ทูนหัวจะไปไหนละจ๊ะมันนวดให้พี่ก่อนสิ
เสร็จสักที มาแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียวมาแล้วค่ะคุณช็อป นี่ค่ะ
นี่แม่ครัว เธอทำเป็นเมนูเดียวหรือไงเนี่ยฮะข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวจะวันนี้จะวันนู้นจะวันนั้นทำแต่ข้าวไข่เจียวเนี่ยฮะ
ข้าวไข่เจียวของโปรดคุณช็อปเลยนะคะ
ของโปรดอย่างนั้นเหรอนี่ผมอยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตผมก็ต้องกินกุ้ง lobster หรือปูทาราบะคุณทำเป็นบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
คุณช็อปลองชิมดูสิคะ
นี่ถ้าคุณทำได้แค่นี้นะผมจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน
แต่มันอร่อยจริงๆนะคะคุณช็อปลองทานดูสิคะ
อร่อยอย่างนั้นเหรอ ได้ ถ้าเธอคิดว่ามันอร่อยนักอร่อยหนาเธอก็กินนั่งกินให้ฉันดูตรงนี้เลย
ได้ค่ะคุณช็อป ไข่เจียวอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
กินเยอะๆนะถ้าอร่อยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
กินอีกสิ
ได้เลยค่ะคุณช็อป
อ้าวไอ้
พี่มิว
เราช็อปล่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่น่าจะยังไม่กลับมามั้ง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอเองก็รีบไปแต่งตัวเลยนะอย่าลืมนะว่าวันนี้เรามีปาร์ตี้กับท่านนายกไง
จริงด้วยว่าเรามีปาร์ตี้กับท่านนายกได้เลยเดี๋ยวไอรีบไปแต่งตัวรอแป๊บนึงนะพี่
เอาสวยๆเลยนะ
ได้เลยพี่มิวรอแป๊บ น้ำอัญชันมาแล้วค่ะคุณผู้หญิง
ขอบใจจ้ะ ตายแล้ว แม่บ้าน แม่บ้านอยู่ไหนอะฉันทำน้ำหกมาเช็ดให้หน่อย
ได้ค่ะ
เธอไม่ใช่แม่บ้านนี่ เธอเป็นแม่ครัวของที่นี่ใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยทำไมทางแม่บ้านทางแม่ครัวถึงหน้าตาเหมือนน้องสะใภ้ฉันทุกคนเลย ฉันถามทำไมไม่ตอบทำไมแม่บ้านแม่ครัวถึงหน้าตาเหมือนน้องสะใภ้ฉันทุกคนเลย
เอ้า พี่มิ้วมาแล้วเหรอมาไวเหมือนกันนะเนี่ย
กลับมาก็ดีแล้วช็อปทำไมทุกคนทั้งแม่บ้านแม่ครัวน้องสะใภ้ถึงหน้าตาเหมือนกันอย่างกับคนคนเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนทรงผมอะ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนไป
หยุดเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นถ้าเกิดว่าออกไปจากตรงนี้เราไม่มีใครตอบคำถามพี่ไม่ต้องไปงานปาร์ตี้คืนนี้กันทั้งหมด
พี่มิวครับ ความจริงแล้วอะ ทั้งแม่บ้านแม่ครัว ก็คือเมียผมนั่นแหละครับ
ฉันมีน้องสะใภ้3 คนเลยเหรอแล้วแกเอาแม่บ้านกับแม่ครัวมา แกทำตัวเป็นสมภารกินไก่วัดแบบนี้ไม่ได้นะไอ้ช็อป
ไอ้พูดความจริงกับพี่มิวไปเลย
ใช่ค่ะพี่มิวทั้งแม่บ้านแม่ครัวก็คือไอซ์น้องสะใภ้พี่มิวเนี่ยแหละค่ะ ก็ช็อปเขาไม่ให้เงินเดือนไอซ์อ่ะให้ใช้แต่บัตรเครดิต แบบเนี้ยมันจะไปพอได้ไง
แต่พี่มิวครับพี่ต้องฟังผมด้วยนะ ถ้าผมให้ทั้งเงินเดือนให้ทั้งบัตรเครดิตแล้วไอ้เอาไปรูดปืนรูดปืนแบบเนี้ย ผมก็หมดตัวพอดีอะสิ ต้องให้ใช้งานแลกเงินแบบนี้แหละถูกแล้ว
ช็อปก็เพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ไงฉันถึงต้องเป็นทั้งแม่บ้านทั้งแม่ครัวเพื่อที่จะกินเงินเดือนอะ
เออ พี่เข้าใจแล้ว งั้นไอซ์รีบไปเปลี่ยนชุดไปเดี๋ยวจะไปงานปาร์ตี้ไม่ทันนะ ส่วนเราอะช็อปทำแบบนี้มันเกินไปนะยังไงไอซ์อะเขาก็เป็นเมียแก แกจะให้เขามาทำงานงกงกงกแบบนี้ไม่ได้บ้านแกก็ไม่ใช่หลังเล็กๆบัตรเขารูดเขาก็อาจจะซื้อของที่จำเป็นทั้งนั้น แกก็ต้องเข้าใจเมียแกเองด้วยของที่เขาซื้อเขาก็เก็บเอาไว้ให้แกทั้งนั้นหรือเปล่า ถ้าแกไม่มีเขาแกจะเป็นยังไงบ้างแกลองคิดดู
โอ้ยจ้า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  รู้แล้วจ้าพี่บ่นมากเดี๋ยวก็หน้าแกหรอก
น้องคนนี้นี่ ไปดูเลยเดี๋ยวก็เลือกชุดเป็นชุดแม่บ้านฟันดำอะไรนั่นอีกฉันไม่เอาด้วยนะไปเลือกชุดให้เมียแกดีๆไป
จ้ะ
บ้านนี้นี่มันยังไงเนี่ย แปลกกันหมดเลย หนึ่งผัวสามเมียสามวิก
ไปนะครับพี่มิ้ว
แล้วไอซ์ล่ะ สวยมากเลยนะไอซ์
โห ภรรยาของผมนี่สวยจริงๆเลย ไปนะครับ
ไป
ขนมตาลไหมจ๊ะ ขนมตาลเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า
เฮ้ย แม่ค้าแบบแกมาขายของอะไรแถวนี้วะ แกเห็นปะว่านี่มันออฟฟิศไม่ใช่ตลาด ไปขายที่อื่นไป
ได้จ้ะได้จ้ะ
เดี๋ยว ขนมอะไรวะ น่ากินดีวะ ฉันขอแล้วกัน ทำไม แกมองแบบเนี้ยแกจะเอาเรื่องฉันเหรอวะ แกอยากมีเรื่องเหรอ แกจะเอาเหรอฮะ ทำไม ไม่พอใจอะไรฮะ จะเอาปะล่ะ คิดว่าเป็นผู้หญิงฉันไม่กล้าวะฮะ
โอ้ยสายแล้ว อะไรเนี่ยเดินมาดูตาม้าตาเรือเลยคนยิ่งรีบๆอยู่
ผมช่วยนะ
ขอบคุณจ้ะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ ผมขอเหมาได้ไหม
คุณจะเหมาเหรอจ๊ะ คงไม่ได้หรอกจ้ะคุณ ขนมมันหล่นพื้นหมดแล้วจ้ะ มันสกปรก งั้นเอางี้นะจ๊ะ ถ้าคุณจะเหมาอ่ะ เดี๋ยววันหลังฉันเอามาขายให้นะจ๊ะ วันนี้คงไม่ได้แล้วจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เชิญครับ
ท่านประธานเรียกผมมาพบมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมอยากกินขนมตาลอ่ะ ผมเห็นแม่ค้าอยู่ด้านหน้าบริษัทอ่ะ ไปซื้อให้ผมหน่อยสิ
ได้ครับท่านประธาน ขอโทษนะครับท่านประธาน พอดีผมลงไปแล้วไม่เจอแม่ค้าเลยไม่ได้ซื้อขนมมาให้ครับ
มีอะไรทำก็ไปทำไป
ขอบคุณครับ
ไม่เจอได้ไง ไม่เห็นอยู่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
หงุดหงิดนะสิ เมื่อเช้าเข้างานเกือบสาย ไม่รู้มีแม่ค้าขายขนมตาลที่ไหนมาขายหน้าบริษัทเราเนี่ย อย่าให้ฉันรู้นะว่าใครอนุญาตให้มาขายอ่ะ เดี๋ยว กินอะไรอ่ะ
อ๋อ ขนมตาลครับ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
นี่ครับ ขนมตาลเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลยนะครับ
อืมมาอร่อยจังอ่ะ อร่อย
อ้าวแล้วซื้อจากไหนเนี่ย
พี่ ผมไม่มีเงินซื้อหรอกครับ ยิ่งใกล้สิ้นเดือนแบบเนี้ยกำลังช็อตเลยอะ พอดีว่ามีแม่ค้ามาขายแถวหน้าออฟฟิศนะครับ แต่แม่ค้าใจดีมากเลย ก็เลยให้ขนมตาลมากินด้วย
วันหลังก็เอามาฝากด้วยแล้วกัน
ได้เลยพี่ สวัสดีครับท่านประธาน
ขนมตาลไหมจ๊ะ ขนมตาลไหมจ๊ะ
รปภ
ครับ
ไปเหมาขนมตาลจากแม่ค้าคนนั้นให้ฉันหน่อย
นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาขนมในหาบทั้งหมดอะใส่รวมกันมาให้ฉันเลย ฉันเหมาเอง
โอ๊ยได้จ้ะรอแป๊บนะจ๊ะ เหมาหมดเลยนะจ๊ะ
เร็วๆดีวะ
แป๊บนึง
มันร้อนนะเว้ย
แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะ
เร็ว
นี่จ้ะทั้งหมดเป็น
เอามานี่ ทั้งหมดเนี่ย ฟรีนะจ๊ะ
เฮ้ยแต่พี่ต้องมาจ่ายเงินหนูก่อนนะยังไม่ได้จ่ายเลยอะ
เฮ้ย ฉันบอกว่าทั้งหมดเนี่ยฟรีเข้าใจปะฟอร์ดออีฟรีอะฮะ
ได้แล้วครับท่านประธาน
ทั้งหมดเท่าไหร่
500 บาทครับ ขอบคุณครับ
เออ คุณช่วยไปเรียกแม่ค้าขายขนมตาลมาให้ผมหน่อยดิ
ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยแกแม่ค้า นี่ฉันเรียกแกแกไม่ได้ยินเหรอวะหูหนวกหรือไงฮะ
คือว่าฉัน
ไม่ต้องพูด ประธานบ้านนี้ก็ยุ่งยากเรื่องมากจริงเลย มันเรียกแกไปพบอ่ะ แล้วแกอย่าไปปากโป้งบอกมันนะว่าฉันไม่จ่ายค่าขนมตาลแก ไม่งั้นนะแกเจอดีแน่
เชิญครับ
สวัสดีจ้ะคุณเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ที่ฉันเรียกเธอมาเนี่ย ฉันอยากจะถามเธอว่าเธออยากจะขายของหน้าบริษัทฉันไหม ฉันให้เธอขายฟรีนะ ไม่คิดค่าเช่า
โอ๊ยคุณพูดจริงเหรอจ๊ะ โอ๊ยฉันขอบคุณคุณมากเลยนะจ๊ะขอบคุณจริงๆจ้ะ
นี่เธอ เธอจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ
นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ คุณพอจะมีแบงค์ย่อยไหมครับพอดีผมเพิ่งวิ่งคิวแรกเลยครับ ยังไม่มีเงินทอนเลยอะ
โอ๊ยไม่มีเลยค่ะงั้นฉันให้คุณไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็น
ฉันรีบค่ะ ฉันรีบค่ะขอบคุณค่ะ
ความดีของเธอในวันนั้นน่ะ ฉันจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะ ขอบใจนะ ที่เธอมีน้ำใจให้ฉันในวันนั้น
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะจ๊ะ ที่ให้ฉันขายขนมหน้าบริษัทโดยไม่คิดค่าเช่าฉันขอบคุณจริงๆเลยจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะขอบคุณอีกครั้งจ้ะ
เฮ้ยจะรีบไปไหนจ้าไม่ยอดยาหยีนี่ แกกับฉันอ่ะมีเรื่องต้องคุยกันหน่อย
แต่ฉันไม่มีจ้ะ
เดี๋ยวฉันยังคุยกับแกไม่จบเลย แกไปฟ้องท่านประธานใช่ไหม ว่าฉันไม่จ่ายเงินค่าขนมตาลแกอะฮะ
เอ๊ะ หรือว่า แกใช้ความสวยของแก
ไปประจบท่านประธานฮะ เฮ้ยนี่แกมันอยู่เป็นนี่หว่าฮะ
ไม่ใช่แบบนั้นจ้ะที่ท่านประธานเรียกฉันไปอ่ะเพราะว่าเขาจะให้ฉันมาขายของหน้าบริษัทเฉยๆแค่นั้น
ไม่ต้องมาโกหก แกนะแกมันอยู่เป็น
ฮะอะไรนะยายแม่ค้าคนนี้จะมาขายของหน้าบริษัทเราอย่างนั้นเหรอ จากสภาพคงใช้ร่างกายยั่วยวนท่านประธานมานะสิ
ใช่พี่ผมว่ามันนะ ไปอ่อยท่านประธานชัวร์เลยอะ
ใช่จ้า
ฉันไม่ได้หลงเสน่ห์ใครทั้งนั้นแหละ จำไว้
ท่านประธาน
เพราะความดีของเธอต่างหากล่ะ ทำให้ฉันอยากจะช่วยเหลือเธอ ส่วนแก อย่านึกว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเงินค่าขนมตาลน่ะ แกเอาเข้ากระเป๋าตัวเองใช่ไหม ฉันไล่แกออก
ท่านประธานครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับถ้าผมออกอะผมจะไปทำอะไรอะครับผมขอร้องนะครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ออกไป ออกไปจากบริษัทฉัน
แต่ว่ามัน
ออกไป ส่วนแกทำงาน ไป อ๋อ ฉันนึกขึ้นได้ที่โรงงานฉันน่ะ ยังขาดแม่ครัวอยู่นะ เธอสนใจจะมาเป็นแม่ครัวใหญ่ที่นี่ไหม เธอจะได้ไม่ต้องหาบเล่ตากแดดตากฝนอีกสนใจไหม
สนใจสิจ๊ะ สนใจจ้ะฉันต้องขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะขอบคุณจริงๆจ้ะ ฉันสัญญานะจ๊ะว่าจะตั้งใจทำงานให้อย่างเต็มที่เลยจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พร้อมเริ่มงานเลยไหม
ได้จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ